สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านเลยนะครับ วันนี้มาอยู่กับผมอาใหม่ Channel วันนี้เรามาอยู่กันในเกม Seven Knights นะครับ ซึ่งวันนี้ผมจะมีเอ่อจะมาเปิดแพ็คนะครับ เพื่อล่าพยัคฆ์เมคานะครับ หรือว่ากล้าหาญนั่นเอง ก็มีกิจกรรมอยู่นะครับ เปิดจำนวน ห้า แพ็ค คือ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ รูบี้ เราจะได้กล้าหาญในตัวที่ ห้าสิบ นะครับ อ่า ซึ่ง rate ในรอบนี้ก็เป็น rate ของเขาตัวเดียวเลยนะ กล้าหาญเลยนะ ดีมากครับตัวนี้ เป็นตัวละครไทย มีเสียงพากย์ไทยด้วยนะครับ อ่า ดียังไง เขาอยู่ตรงไหน เขาจะอยู่ในคู่มือ อัศวินพิเศษนี่ครับ ยอดฝีมือที่ซ่อนเร้นนะครับ กล้าหาญอเวกได้ด้วยนะ อ่า อ่า ก็แนะนำให้ทำเก็บไว้นะครับ ในเลทเขาบอกว่าอะไร ห้าเดือนหนึ่ง อ๋อ รวมอัศวินสีของดาวเพศเดียวกันทุกตัว โอเคครับ เราไม่ชักช้านะครับ เราไปแพ็คแรกเลยนะครับ ก็ต้องการก่อนแพ็คที่ห้านะครับ โอ้ สี่ใบครับ ขอเคลียร์อาหารก่อนนะ อึ๊บ คาริน อึ๊บ ไดซี่ ฮึบ อ้าว อะไรครับ ตัวอะไร คาม่า สุดยอดครับ สุดยอด โอเคครับ แพ็คนี้ แพ็คแรกเลยนะ ซึ่งตอนนี้คาม่าผมเวลสามสิบสี่ครับ ทำสามสิบหกเลย ธาตุมืดอยู่ในคลังเพียบหมดครับ มีเสียงอะไรเข้าก็ต้องขออภัยนะครับ กี่ใบ กี่ใบ สี่ใบ อีกห้าใบนะครับ รอบนี้ โอ้ เหมือนชื่นใจ ได้คาม่ามาตวงแล้วนะ ผมไม่เจ๊งแล้วนะ โซอี ลิงลิงนะครับ ลี นาจา เสี่ยวนะครับ อ่า ไปแพ็คที่สามเลยนะครับ กี่ใบกี่ใบเอ่ย อ่า แล้วเราก็เข้าสู่สภาวะสามใบเหมือนเดิมนะครับ ซึ่งแพ็คนี้เป็นแพ็คที่สามนะครับ อูซง พี่ดำ เอสปาดา ยังไม่มานะครับ แพ็คที่สี่นะครับ แพ็คเนี่ยขอให้มาเหอะ กล้าหาญจะได้ทำสามสิบสองใส่เจมได้นะครับ ไม่ต้องรอกิจกรรมอีกตัวหนึ่งนะ แล้วก็สามใบเหมือนเดิมครับ อันนี้ผมขอเปิดก่อนมั้งนะครับ น็อก เฮเรเนีย เพิงเงียนโอเค เน่าไหน โอเคครับ ซึ่งแพ็คต่อไปเราจะได้เจ้ากล้าหาญนะครับ หรือเจ้าพยัคฆ์เมคานั่นเอง ไปครับ ซึ่งผมได้คาม่าแถมมาตัวหนึ่งแล้วนะครับ ถือว่าดีนะ ปั๊บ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 สามใบ ลีน่า น่าจะใบนี้นะ ไม่ใช่แล้ว ไอ้ฮาว ไอ้บ้า โอเคครับ นี่เป็นตัวที่ห้าสิบนะครับ กล้าหาญครับ โอเคครับ ซึ่งอาจจะไม่ อาจจะไม่ใช่เลดคาม่า แต่มันก็มา ก็ไม่รู้ว่าอะไรของมันเหมือนกัน อยู่ไหนมา อ่า นี่นะครับ คาม่าหนึ่งตัว แล้วก็ กล้าหาญอีกหนึ่งตัวนะครับ โอเคครับ ก็อย่าลืมเก็บรูบี้เปิดกันนะครับ สำหรับยังไงในคลิปนี้ก็ต้องขอจบไปเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจกันด้วยนะครับ บ๊ายบายครับ